สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับกำลังส่งนะครับของ Motorola GP T สิบห้า นะครับวิธีปรับกำลังส่งมันก็ไม่ยากนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดโอเคไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่า
Menu.
ไปเมนูนะครับ กดลูกศรลงนะครับ ลูกศรลงไปเมนูหาคำว่าอ่า ที เอ็กซ์ Power เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย ที เอ็กซ์ Power นะครับเมนูที่สี่นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับปุ๊บอ่ามันจะมีอยู่ สอง ค่านะครับ มี low กับ high นะครับ ถ้าท่านเลือก low ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้เสร็จแล้วกดโอเคครับปุ๊บ
Confirm.
อ่า confirm มันจะขึ้นตัว L นะตัวนี้ข้างบนก็คือคำว่า low นะครับคือส่ง low ในโหมด low นี้นะครับอ่าเวลาแบตเตอรี่ท่านใกล้จะหมดนะครับอ่าแนะนำให้ใช้โหมด low นะครับก็คือโหมด L โหมดนี้นะครับอ่าตัวนี้ในอยู่ในโหมด low นี้ครับมันจะส่งได้ไม่ไกลนะครับอ่ามันจะส่งอ่าได้ใกล้ๆนะครับ แต่มันจะประหยัดแบตเตอรี่นะครับอ่าถ้าท่านเฝ้าฟังนะครับ ท่านไม่ใช้งานแนะนำให้เป็น low นะครับอ่ะทีนี้ถ้าท่านอยากได้แรงๆใกล้ๆนะครับ ก็กดโอเคครับปุ๊บ
Menu.
อ่ามาเมนูที่ สี่ เหมือนเดิมครับกดโอเคครับให้เลือก High นะครับกดลูกศรลงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับปุ๊บอ่าอ่าสัญลักษณ์มันจะขึ้นตัว
Confirm.
H นะครับตัวข้างบนนะครับ ถ้าแรงๆใกล้ๆนะครับอ่าแนะนำเป็นตัว H เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่านะครับวิธีปรับกำลังส่งมันก็ไม่ยากนะครับ มันมี สาม ค่านะครับก็คือ low สำหรับเราเฝ้าฟังแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดนะครับอ่าแนะนำเป็น low ถ้าแรงๆใกล้ๆนะครับ ก็แนะนำเป็นตัว H นะครับ ก็คือส่ง High นั่นเองนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ